โอ้โห กลัวจะรับไม่หวาดไม่ไหวซะแล้วครับ
ได้รับขวัญแรงใจเยอะเลยนะคะ สำหรับนางสาว ดอกไม้ขายดีนะคะวันนี้ สำหรับที่ภูชี้ฟ้า
โดยเฉพาะดอกไม้วันนี้นะครับ ขอแสดงความดีใจด้วย รู้สึกว่าขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าครับ ตอนนี้กลัวสแตนยืนจะล้มใส่กรรมการ ทิ้งไว้บ้างนะน้องนะ
หมายเลข 8 นางสาวเจี๊ยะ แซ่ฟ้า นางสาวเจี๊ยะ แซ่ฟ้า อายุ 17 ปี บ้านรักแผ่นดิน ส่งเข้าประกวด นางสาวเจี๊ยะ แซ่ฟ้าค่ะ
นางสาวเจี๊ยะ แซ่ฟ้า
เดี๋ยวค่อยให้รอบสองก็ได้นะคะ ยังมีเวลาอีกเยอะค่ะ
เดี๋ยวไว้ให้รอบสองอีกก็ได้ครับ แต่ก็เกรงใจกลัวว่าดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเสียก่อน
หมายเลข 9 นางสาวมอ แซ่เล่า
โอ้โห
นางสาวมอ แซ่เล่า อายุ 16 ปี ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพ ที่ราบสูงนะคะ บริเวณชายแดนส่งเข้าประกวดค่ะ นางสาวมอ แซ่เล่านะคะ
ครับ มีทั้งของขวัญ มีทั้งดอกไม้นะครับ ว่ากันไป ทีวีทุกช่องก็กำลังถ่ายทำกันอยู่เนาะ ลืมใส่ฟิล์มก็มาได้นะ
เมื่อวานนี้ไม่มานะคะ ส่งจากบ้านห้วยหานนะคะ นางสาวองค์แซ่ท่อค่ะ
กลัวจะเป็นระเบิด
ชอบเบอร์ไหนนะคะ ส่งดอกไม้ส่งของขวัญให้ได้นะคะ
หมายเลขสุดท้ายนี้เป็นน้องสุดท้องน้องสุดท้ายของในวันนี้ครับ ก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คงจะไม่เป็นไรเพราะมันใหม่อยู่
สำหรับผู้เข้าประกวดในวันนี้นะคะ
คณะกรรมการไว้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะคะ ดอกไม้พวงมาลัยลูกโป่งนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังขมีขมันไม่รู้จะตัดสินยังไงนะคะ รู้สึกว่าพิธีกรก็รู้สึกจะตกขอบเวทีแล้วนะคะ
ครับ
สวยสู้ไม่ได้เลยนะคะ ตอนเนี้ยมีทั้ง 10 คน
ขนาดเธอเป็นผู้หญิงเธอยังใจสั่น ฉันนี่ยิ่งกว่าเธอซะอีก ตุบๆๆเลย เพราะว่าสวยใช่ไหมมีอะนะ โอ้โห สวยเหลือเกิน สำหรับสื่อมวลชนนะครับ หรือช่างภาพจากหมู่บ้านต่างๆ จะถ่ายรูปไปตรงนี้ถ่ายก่อนนะครับ อ๋อ ลูกโป่งสวรรค์ไม่มี สำหรับหมายเลข 2
เดินมาข้างหน้า
สะโพก 36 เอว 24 แล้วก็หน้าอก 28
เปิดกล้องเหรอ เปิดหน้ากล้องให้ถ่ายด้วยเหรอ เปิดหน้ากล้อง เตะเจาะลงเตะโกด้วยเหรอ
เก็บภาพ ภาพ ภาพ นานเลย